ใส่แฮชแท็กก้าวไกลบอกว่ามันมีนโยบายในการที่จะนะรวมเอาที่ดินซึ่งเป็นที่ราชพัสดุมั่งที่ดินของทหารบ้างที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินบ้างมากองรวมกันแล้วมันจะทำ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นยูนิต เพื่อให้ประชาชนเข้าอยู่อาศัยได้สักมาประมาณสัก10,000 ยูนิตนี่เป็นตรรกะที่ป่วยมากถ้าเช่นนั้นกูขอมึงเลยนะขออะไรถ้างั้นมึงไปเอาที่ดินของเจ้าสัวเจริญมาเลยมึงไปเอาที่ดินของเจ้าสัวธนินซีพีมาเลยมึงไปเอาที่ดินของเจ้าสัวแม่ของธนาธรมาเลยมึงไปเอาที่ดิน ของเจ้าสัวคนอื่นที่เป็นสปอนเซอร์พรรคกุ๊กไก่มึงมาก่อนเลยแล้วมึงกองกันให้รวมให้ได้แล้วมึงไปเอาที่ดินของพวกตระกูลมีนชัยนันท์ซึ่งเป็น ญาติโกโหติกาของสสพรรคก้าวไกลมึงมาด้วยนะมันมีที่ดินเยอะมากเลยแถวมีนบุรีอ่ะมึงเอามาพวกนั้นมากองก่อนแล้วให้พวกมันทั้งหมดเนี่ยบริจาคเพื่อที่จะสร้างยูนิตให้ประชาชนเข้าไปเช่าเป็นที่อยู่อาศัยถ้ามึงทำแบบนี้ได้มึงค่อยไปลุกลานที่ดินโฉนดของคนอื่น ตะกะป่วยมาก เอาสมองส่วนไหนคิด ที่จะไป รุกราน เอาโฉนดที่ดินของคนอื่นซึ่งเขาก็มีบรรพบุรุษ สร้างสะสม ถ่ายทอดมาสู่ ลูกหลานในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันอะไรที่ทำให้คุณคิด ว่าคุณเนี่ยสามารถในการที่จะทำอย่างนั้นได้ถ้าเช่นนั้นแล้วมึงก็เอาที่ดินพ่อที่ดินแม่มึงที่จังหวัดสกลนครด้วย เอามาสร้างให้ประชาชนชาวสกลนครที่ไม่มีที่จะอยู่ที่ไม่มีที่จะขี้จะกินให้เขาเนี่ยได้อยู่อาศัยในที่ดินของพ่อแม่มึงด้วย ถ้าเช่นนั้นมึงก็เริ่มต้นถ้าเกิดมึงมีนโยบายแบบนี้ถ้าอย่างนั้นพ่อแม่ของสสพรรคกุ๊กไก่ทั้งหมด152คน เอามรดกที่ดินของพวกมึงทั้งหมดมากองรวมกันไม่ว่ามึงอยู่จังหวัดไหนก็ตามและโดยเฉพาะสสพรรคกุ๊กไก่ในพื้นที่36เขต37คนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้งหมดพวกมึงเอาที่ดินของพวกมึงที่มึงหลับมึงนอนในปัจจุบันนี้เอาออกมาให้หมดเป็นกองกลางแล้วก็จะได้สร้างแฟลตสร้างที่อยู่อาศัยสร้างทาวน์เฮาส์ สร้างทาวน์โฮมให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าอยู่ เริ่มต้นจากเอาบ้านและที่ดินของสสและพ่อของพ่อของแม่ของโยติกาโหติกาของต่างๆของพรรคกุ๊กไก่นี่แหละมึงเอามาก่อนจากนั้นก็เอาของพรรคเพื่อไทยมาด้วยจากนั้นเอาพรรคอื่นมาด้วยมึงเอามึงทำอย่างนี้สิมึงออกพระราชบัญญัติมาเลยถ้าอย่างนั้น มึงเป็นสสอยู่ในสภานี่ถ้างั้นมึงออกพระราชบัญญัติมาเลยยึดที่ดินของพ่อแม่สสทุกคนเอามากองรวมกันเพื่อที่จะเอาที่ดินเหล่านั้นสร้างทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแฟลตที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมให้กับประชาชนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยมึงเริ่มเลย มึงเริ่มเลยค่ะสสพรรคกุ๊กไก่ ไอ้ควาย มึงคิดว่าบรรพบุรุษของท่านอื่นๆบรรพบุรุษของคนอื่น เขาไม่ได้ก่อสร้างร่างตัวเขาไม่ได้ก่อร่างสร้างตัว เขาไม่ได้ปักโฉนด ปักที่ดินปักที่ดอนครอบครอง ที่ดินที่ดอนมาก่อนเหรอ ขนาดมึงอ่ะเกิดที่สกลนครเกิดที่จังหวัดต่างจังหวัดมึงยังมีที่ดินที่ดอนปักตรงนั้นปักตรงนี้เป็นโฉนดที่ดินของตนเอง ขณะเดียวกันคนอื่นเขาไม่ต้องทำมาหากินมาตั้งแต่บรรพบุรุษเหรอ มึงเกิดมาจนแล้วมึงจะไปอิจฉาคนเกิดมารวยหาพระแสงของ้าวอะไร ถ้าเกิดมึงเกิดมาจนแล้วมึงจะต้องไปนั่งอิจฉาคนที่เกิดมารวยเกิดมาก็รวยเกิดบนกองเงินกองทองเกิดมาก็คาบช้อนเงินช้อนทองถ้าเช่นนั้นมึงก็ต้องไปอิจฉาเจ้าสัวธนินก่อนเลยมึงต้องไปอิจฉาเจ้าสัวเจ้าของเซ็นทรัลก่อนเลยมึงต้องไปอิจฉาเจ้าสัว ต่างๆก่อนเลยแล้วมึงรู้ไหมเจ้าสัวเซ็นทรัลที่เป็นเจ้าของเซ็นทรัลเนี่ย มันเช่าที่ดินการรถไฟที่ดินที่เป็นเจ้าของห้างเซ็นทรัลเนี่ยก็ที่ดินของการรถไฟเขาก็เช่าทำประโยชน์มา 20-30 ปีแล้วก็ต่ออายุ เช่าที่ดินการรถไฟ จนเป็นห้างเซ็นทรัลแล้วก็ขีบกินขี้ กินขี้พี่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาก็เช่าที่ดินการรถไฟแล้วเขาก็จ่ายเงินเป็นค่าเช่าให้กับการรถไฟซึ่งการรถไฟก็คือเป็นหลวง เป็นระบบราชการ ที่ดินพื้นที่ที่ทำประโยชน์ได้ตรงสมัยก่อนเขาก็ให้เช่าแล้วเช่าไปแล้ว30 ปีต่ออายุไปต่ออีก30 ปีต่ออายุ30 ปี ถ้าอย่างนั้นมึงก็ต้องไปถอนที่ดินที่กระทรวงที่เซ็นทรัลก่อนเลยอันแรกเลย มึงกล้าไหมล่ะมึงเอาป้ายไปประท้วงเจ้าสัวเซ็นทรัล มึงเอาป้ายไปประท้วงหน้าเซ็นทรัลก่อนเลย ในพื้นที่สสเขตมึงไม่ใช่เหรอสสของกุ๊กไก่เขตกรุงเทพเขตจตุจักรมึงเอาป้ายไปประท้วงที่หน้าเซ็นทรัลเลยว่าเอาที่ดินเซ็นทรัลทั้งหมดคืนมาให้กับการรถไฟเสร็จแล้วเพื่อที่จะเอามาสร้างคอนโดมิเนียมให้อยู่อาศัยแก่ประชาชนกรุงเทพมึงไปทำเลย มึงทำเลย มึงไปทำเลย อวยเจ้าสัวหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ควายฟังไม่ได้สับจับมาเป็นกระเดียดอีกแล้ว เวลามึงเข้ามาเม้นนะมึงดูประเด็นของดร.มาริกาซะก่อนกูกำลังจะบอกว่าก่อนที่มึงจะไปแซะคนอื่น ก่อนที่มึงจะไปแซะสำนักงานอื่นก่อนที่มึงจะไปแซะที่ดินราชพัสดุแซะสำนักงานทรัพย์สินแซะ กระทรวงกลาโหมซึ่งมีที่ดินมึงไปแซะเจ้าสัว ซึ่งครอบครองที่ดินของ การรถไฟแล้วมึงไปแซะห้างทุกห้าง โดยเฉพาะรอบจตุจักรนั่นน่ะที่ดินการรถไฟทั้งนั้นมึงไปแซะก่อน แล้วมึงไปแซะห้าแยกลาดพร้าวที่เคยมี การตั้งสำนักงาน <coughs> ให้ประชาชนไปกราบไปไหว้ ครูกายแก้วอะไรนั่นนั่นก็ที่ดินการรถไฟ มึงไปแซะไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่าไหม เสร็จแล้วมึงก็แซะเสร็จมึงก็บอกว่าเอาคืนมาผมเป็นรัฐบาลอีด้อมส้มเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะเอาที่ดินพวกนี้คืนมาให้กับการรถไฟทั้งหมดและผมจะสร้างแฟลตให้ประชาชน มึงไปทำให้ได้ก่อนตรงเนี้ยก่อนที่มึงจะไปแซะอันอื่นไอ้ควายพวกมึงนี่ตะกะป่วยมากเลยนะ ตะกะป่วย มึงไปแซะเอาที่ดินทหารเหมือนกับที่อิสุทินมันออกนโยบายจนตอนนี้นโยบายนี้ไปไม่ได้ มึงไปคืบคลานเอาที่ดินราชพัสดุทั้งที่ราชพัสดุตรงจุดไหนที่ไม่สามารถที่จะทำประโยชน์สำหรับราชการได้เขาก็ปล่อยเช่ามีการสัมปทานปล่อยเช่าอยู่แล้ว ที่ดินทหารรอบบริเวณขณะเดียวกันเขาก็ทำเป็นลักษณะของกันชนระหว่างความมั่นคงกับราษฎรแล้วเขาก็เอาร่วมมารวยกันระหว่างราษฎรมาโดยตลอดแล้วถ้าเกิดว่าทหารไม่มีต้องไม่มีค่ายไม่มีที่ ไม่มีการสถานที่ในการที่จะต้องเป็นค่ายเป็นที่ฝึกรบแล้วมึงจะต้องเอาที่ดินทั้งหมดทุกค่ายทุกที่ เอาไปให้ประชาชนกินขี้ปี้นอนหมดเลยคำถามก็คือว่า แล้วมึงเนี่ยจะมีแผ่นดินให้ทหารรักษาตรงไหน แล้วมึงจะมีทหารไปรักษาแผ่นดินที่มึงหลับมึงนอนมึงตื่นอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแล้วมึงจะกินขี้ปี้นอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงถ้าหากมึงไม่มีใครรักษาผืนแผ่นดินให้กับมึงอะ ทำไมตะกาพวกมึงป่วยอย่างนี้ไอ้กุ๊กไก่